อัดวิดีโอไว้ลง TikTok ดีกว่า ของใครอ่ะ ใครของใครอ่ะ
ของแม่
ของเรา กินอะไรไม่กินดูกินกิน เอากินเอาดิ ดูตัวนี่นี่ดูตัวเล็กนี่เนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
มากับแม่มันลงจับมือกับแม่มันใช่ไหม
เออ มันมาอีกตัวแล้วเดี๋ยวมันไม่มาเอาแล้วนะ โอ้กินเอากินเอาเลยขนาดตัวเล็กกลับแล้วหล่นถุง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 กันขึ้น เทฝั่งนี้พ่อเรือมันหมุนก็เทฝั่งนี้ดิ
แล้ว
อืมเทหมดแล้ว มีอีกไหมอ่ะ
เอาสักเอาสักถุงไหม
เอาอีก
เอาอีกถุงหนึ่งมันเยอะ
ติ้งอะไรไว้นะ
ไม่เป็นดิ
มีแต่ตรงนี้
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแกแกไปเทียบฝั่งให้นิดแกไปเทียบฝั่งให้
เดี๋ยวไปไปถึงฟังก่อน
มันไป
เทเลยครับเทเลยไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเอ้ย
เทเลยเทเลย
รับรองไม่เหลือสักอันหนึ่งเลยแหละ เดี๋ยวเขาลงเขาเขาเห็นนมขนมแล้วเขาให้ลงมาเลย
เออเดี๋ยวเขาก็ลงมาเอา
มาแล้วล่ะมาแล้ว
โอ้ยลูกนี่โกนโก
นะ
ไม่รีบไปนี่ได้น้ำ
มาโกนเหรอ
น้ำ
รับรองได้เลยไม่เหลือสักอันหนึ่งเขาชอบกินมากเลย
เออ
อืม
ชอบกิน ดูจังไปเนี่ย
เอาสักถุงแล้วเหลือถุงเดียวแล้วเหลือถุงเดียวแล้ว
ลงมาเอาลงมาเอา
เอาเอาเอา
โทษนะครับโทษนะครับ
ค่ะค่ะ
อีกถุงแล้วก็เทเลยเดี๋ยวเขาลงมากินหมดแต่เดี๋ยวเขาว่ายมากิน เขาว่ายน้ำมากิน
เดี๋ยวคลื่นคลื่นมันก็จะซัดไปเรื่อยๆ
รับรองได้ไม่เหลือไม่ได้อันหนึ่งหรอก
เออ ทำกินแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวรีบเทรีบเทรีบเทเร็ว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 รีบเทรีบเท ไอ้ยักษ์ อ่ะรีบเทรีบเทเร็ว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 
เดี๋ยวเขาเห็นขนมเขาก็ว่ายมา
เออ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวมันว่ายมาเอาเอง
เขาว่ายมาเองแหละเขาว่ายมาเอง เขาเห็นขนมแล้วเขาว่ายมา
ตกขึ้นมาหนูไปใกล้ไม่ได้มันขึ้นเรือเต็มเลยเลยแล้วไล่ยากด้วยก็มือโอ้โห
โอ้ถ้าขึ้นมาเนาะ
รอมาตรงนั้น
รับรองว่าไม่เหลือไม่ได้อันเลย เขาอยู่ยาวๆเลย
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวคลื่นมันก็ซัดเข้าด้วย
ไม่ทันไม่ทันเข้าเราไม่
อ้าว